ทุกครั้งที่ขับถ่ายไม่ออก เราจะต้องกินผักและผลไม้ หรือทุกครั้งที่อยากขับของเสีย ทำไมต้องนึกถึงแค่ไฟเบอร์ แต่แต่เดี๋ยวก่อน ที่จริงแล้วร่างกายคุณต้องการอะไรที่มากกว่า กับทางเลือกดีๆ ด้วยการดื่มคลอโรฟิลล์จากธรรมชาติออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาช่วยคุณขับของเสียในร่างกาย ล้างสารพิษ กระปรี้กระเปร่า เบาสบายตัว สดชื่น ขับถ่ายคล่อง ต้องลองเปลี่ยนความคิดแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้น ทานง่าย ชงง่าย พกพาสะดวก เติมคลอโรฟิลล์ธรรมชาติให้ร่างกายคุณ กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีทกราสสกัดตราโฟฟิล โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ เรามาเติมคลอโรฟิลล์ธรรมชาติให้ร่างกาย ด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวีทกราสสกัดตราโฟฟิล ปกติราคากล่องละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคารวม สาม กล่อง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆ MV Mall วันนี้ ซื้อ สาม กล่อง แต่จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ รับไปเลย ขวดน้ำเช็คของโฟฟิลให้ทันที ส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่แอดไลน์ แอส ไอ MV Mall และอีกหนึ่งช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท MV Mall ดอท ที วี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ